อิติปิโสภควาอารังสัมมาสมัมพุทโธวิชาจรณสัมปนงสุขโตโลกวิถูอนุตตรโภปุริสัธรรมสารถิสัทธาเทวมนุษยานังพุทโธภควาติสวากาโตภควตตาธโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนยิยโกปัจจตังเวทิตโพวินยูหิติสุปฏิปนโนภควโตวสาวกสังโฆอุชุปฏิปนโนภควโตวสาวกสังโฆ ยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวะกะสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวะกะสังโฆยทีิทางจตาริปุริสายุคานิอัตถุริสสะโภคลาเอสภะคะวะโตสาวะกะสังโฆอาหุเนโยปาหุเนโยทักขิเนโยอัญชลีกรณิโย ο. อนุตรังปุญญะเขตตังโลกัสสาติจินดามณีปิยังมันตังยะสังธาสังโกนังอุปสันติสีเนหัง มาตาปิตาวะโอละหังปะโพตันจะมหาราชาตะวังมันตะวังมังโปสัตถุโนทีปังกาเลเทโวสุโปเสธิกินจิเทโวเสสกโกปัจชังทัสมิงกินเนวาทัตตาปิยังกันตังสาลิปุตโตพะวันตุเมสิทธิลาพังชนานาเย มณีจินดาปิยังจะท่านังสัพเพชนาพระหูชนาปิยังมะมะสักกตวาพุทธรัตตนังโอสถังอุตมังวะลังหิตังเทวมนุษยานังพุทธเตเชนะโสธินานสันตุปัถวาสัพเพพุทุขาอุปเสมตุเมสักกตวาธรรมรัตตนังโอสถังอุตมังวะลังปาลิลาหู ปะสัมมนังธรัมรมเตเชนะโสตินานสันตุปัทวาสัพเพพย,พยาวุปสะเสมตุเตสักตะวาสังฆรรตะนังโอสถังอุตมังวะหลังอาหูเนยังปาหูเนยังสังฆเตเชนะโสตินานสันตุปัทวาสัพเพ,พโลคาวูปสะเมตุเมอิติปิโสภคะวาอารหังสัมมาสมุทโธวิชชาจารณสัมปนโน สุขโตโลกวิทูอนุตโตโลปุริสสะธรรมสาลถิสัทธาเทวมนุษย์สาหนังพุทโภคขวาติสวาขาโตขวะตาธโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปันญิโกะปัจจตังเวทิตัพโพวินยูหิติสุปฏิปันโนขวะโตสาวกะสังโฆอุชุปฏิปันโนขวะโตสาวกะสังโฆยายปฏิปันโนขวะโตสาวกะสังโฆสามีจิปฏิปันโนขวะโตสาวกะสังโฆ ยะที่ทางจตาริปุริสาย e ุคานิอัตถปุริสาปุคาลาเอสาภควโตสาวกสังโคอาหุเนโยปาหุเนโยทักขิเนโยอัญชลีกรณิโยอนุตรังปุญญะเขตตังโลกัสสาติจินดามณีปิยังมันตังยะสังทาสังโกนังอุปสันติวิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปะโพตันจะมหาราชาตาวังมังโปสัตถุโนทีปัง กาเลเทวสุปโปเทเสทิกินจิเทวเสเทวเยสักโกปัจชังทัสมิงกินนากินเนวาทัตตาปิยังกันตังสาลิปุตโตภะภวันตุเมสิทธิลาพังชนะชนานะเยมณีจินดาอย่างจะทานังสัพเพชนะนาพระหูชนาปิยังมะมะสักกตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวะลงัง นิตังเทวมนุษสานังพุทธเตเชนะโสตินานสันตุปัทวาสพเพทุกขาวูปสเมตุเตสกัตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตมังวรังปาริลาหูปะสมะนังธรรมเตเชนะโสตินานสันตุปัทวาสพเพพยาวูปสเมตุเตสกัตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวังอาหุเนยยงปาหุเนยยางสังฆเตเชนะโสตินานสันตุปัทวา สัพเพโรคาว,าวาุปะเสเมตุเมอิติสุขโตอิติปิโสภะควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปนโนสุขตโตโลกวิทูอนุตตโลปุริสะธรรมสารฐิสัทธาเทวมนุษยานังพุโทโภคคะวาติสวาขาโตภะควตาธโทมสันทิทิโกอากาลิโกเอหิปสิโกโอปะเนหิโกปัจจัตตังเวทิตาโพวินยูหิติ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกะสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกะสังโฆยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกะสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกะสังโฆยะทิทางจตาริปุริสะยุคานิอัตถาปุริสะปุคลาเอสสภะคะวะโตสาวกะสังโฆอาหุเนโยปาหุเนโยทักขิเนโยอัญชลีกรณโยอนุตรังปุญญะเขตตังโลกัสสาติจินดามณีปิยังมันตงัง ยสังทาสังโกนังอุปสันติสีหังมาตาปิตวาโอหลังปาโตปะโภตันจะมหาราชาตะวังมังโปสัตุโนทีปังกาเลเทวสุโปเศรษฐิกินจิเทโวเยสักโกปัจชังทัสมิงกินเนวาทัตตาปิยังกันตังสาลิปุตโตภักพวันตุเมสิทธิลาพังชนาะเยมณีจินดาปียังจะ ทนังสัพเพชนาพระหูชนาปิยังม,มะแมสักกตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวัลังหิตังเทวมนุษยสานังพุทธเตเชนะโสตินานาสันตุปัทวาสัพเพทุกขาวูปะสเสมตุเตศักกตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตมังวลงัลังปริราหูปะสมนังธรรมเตเชนะโสตินานาสันตุปัถวาสัพเพพยาวูปะสเสมตุเต สกตาวาสังฆารตนังโอสถังอุตมังวัลังอาหุเนยยางปาหุเนยยังสังฆเตเชนะโสตินานาสันตุปัทวาสัพเพโรคาวุปะสะเมตุเต